มันเหมือนกับเอาที่ดินประเทศไปขายแล้วฮะ รัฐบาลหมดทางหากินแล้ว คือเศรษฐกิจไทยจะแย่ลงเรื่อยๆเพราะว่าคุณบริหารแย่เสร็จปุ๊บคุณยังเอาที่ดินเนี่ยไปให้ต่างชาติซื้ออีกแล้วคนไทยจะเอาที่ไหนปัญญาที่ไหนมาซื้อที่ดินเนี่ยที่ไหนคนไทยก็ต้องไปเช่าที่ดินของต่างชาติอยู่ซึ่งมันเหมาะสมหรือเปล่าผมว่าอันนี้คือสิ่งที่เป็นห่วงนะครับ
อืม ครับ คุณวิชัยมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับมติครม.ครับที่ขยายเพดานให้ต่างชาติเนี่ยครับสามารถถือครองห้องชุดในไทยครับได้เพิ่มขึ้นจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับและยังสามารถเป็นเจ้าของที่ดินสิ่งปลูกสร้างได้ตั้งแต่ราคา สิบถึงสิบห้า ล้านบาทขึ้นไปครับจนมีกระแสข่าวขึ้นมาว่าเป็นรัฐบาลขายชาติตรงนี้ครับ
ครับอันนี้คือสิ่งที่น่าห่วงนะครับ
อืม
คือรัฐบาลบอกว่าเศรษฐกิจดีเรากำลังไปได้ดีแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าจะขายทุกอย่างขายทั้งที่ดินขายทั้งชาติด้วยนะฮะ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ที่น่าห่วงคือถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยในรัฐบาลแล้วเราออกเสนอกฎหมายเนี่ยรับรองได้ถูกด่ากันทั้งประเทศแน่
อ่า
คืออย่างนี้ครับ <laughs> คืออย่างนี้ครับคือจริงๆแล้วคือในกรณีที่การอนุญาตให้ชาวต่างประเทศซื้อได้เนี่ยผมยังอยากเห็นในกรณีที่เราสามารถดึงคนเก่งๆคนฉลาดฉลาดเข้ามาเพื่อสร้างธุรกิจใหม่ๆอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากเห็นนะครับที่จะสามารถดึงเข้ามาได้แล้วก็ให้สิทธิประโยชน์เขานะในเรื่องพวกนี้แต่การอนุญาตให้ให้ไปซื้อคอนโดซื้อบ้านได้เนี่ยมันเหมือนกับเอาเอาที่ดินประเทศไปขายแล้วฮะคือประชาชนคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองเลย
<laughs> ครับ ครับ อืม ครับ
จำนวนเยอะมากนะครับในสัดส่วนที่หลายเกินครึ่งนะฮะที่ไม่มีไม่มีรายได้ไม่มีที่ดินของตัวเองการอนุญาตให้ต่างประเทศเข้ามาซื้อเนี่ยก็จะทำให้ราคาที่ดินสูงแล้วก็จะเป็นปัญหาอันนี้คือสิ่งที่ที่เป็นกังวลนะครับเหมือนกับตั้งใจจะขายคือแบบเหมือนกับรัฐบาลหมดทางหากินแล้วไม่ต้องหาทางรายหาหาทางรายได้แล้วก็ต้องขายที่ดินขายบ้านขายช่องกันแล้วเหรอ
อืม ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ที่เป็นปัญหานะครับและอย่างนี้ครับก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลกับแบงก์ชาติเนี่ยก็ทำเรื่อง
อืม
asset warehouse นะครับคือให้คนที่มีปัญหา โรงโรงโรงแรมอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ยให้เอาไป ให้โอนเข้าไปให้กับ ธนาคารเหมือนกับว่าเป็นของแบงก์ชาติตั้งตั้ง asset warehouse มาคล้ายๆกับปลสในอดีตนะครับพอไปโอนเข้าไปเนี่ยแล้วถ้าเกิดเป็นลักษณะอย่างเงี้ยก็ห่วงว่าไอ้เนี่ยคือจะเอาไปขายให้ต่างชาติหรือเปล่า
ครับ อืม
คือตั้งใจจะจะขายทรัพย์ทรัพย์สินกันเหมือนในอดีตคือตั้งใจโกงกันหรือเปล่าคือสมัยก่อนถ้าจำกันได้ปลสเนี่ยเขาคือเอาทรัพย์สินที่แย่ใช่ไหมครับเพราะว่ามีหนี้เยอะอะไรเยอะเนี่ยก็เอาไปเอาไป
ครับ อืม
รวมกันใช่ไหมฮะยุบยุบไฟแนนซ์แล้วเอาทรัพย์สินไปรวมกันแล้วก็ไปประมูลถูกๆเสร็จแล้วฝรั่งซื้อไปก็มาขายคนไทยแพงๆได้กำไรกลับบ้านไปเป็นหมื่นๆเป็นแสนล้านเลยนะฮะ
อืม
นี่ลักษณะเดียวกันเหมือนกันก็ห่วงว่าถ้าเกิดทำมันอย่างนี้เนี่ยตั้งใจจะทำมันอย่างนั้นเลยหรือเปล่าคือคือไปเอาทรัพย์สินมารวมกันใช่ไหมฮะมากองอยู่แล้วให้ฝรั่งต่างประเทศสามารถซื้อได้เพื่อก็เพื่อจะไปขายฝรั่งต่างประเทศแล้วเอามาขายต่อกันหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่ที่น่าห่วงนะครับอันนี้อาจจะต้องขอ
ครับ อืม
ขอดักคอและพูดล่วงหน้าเอาไว้ก่อนผมว่าเรื่องนี้ไม่ควรทำครับเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยไอ้
อืม
limit เดิมเนี่ยที่มันมีอนุญาตให้ซื้อคอนโดได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเหลือการซื้อที่ดินเนี่ยคือจริงๆต่างชาติหลายคนที่สนใจเนี่ยเขาก็มีการทำซื้อขายพวกนี้อยู่แล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยมันก็มีกฎหมาย
ครับ
มีช่องทางการตั้งเหมือนโนมินีใช่ไหมถือหุ้นถือบริษัท
อืม
หรือแม้กระทั่งงานกับคนไทยแล้วก็มีสิทธิ์ในการซื้อที่ดินซื้อบ้านซื้อช่องซื้อคอนโดกันอยู่แล้ว
ครับ
เพราะการไปส่งเสริมไม่เกิดอย่างนั้นเนี่ยมันจะยิ่งสร้างปัญหาเพิ่มขึ้นแล้วราคาที่ดินก็จะเพิ่มขึ้นคือเศรษฐกิจไทยจะแย่ลงเรื่อยๆเพราะว่าคุณบริหารแย่เสร็จปุ๊บคุณยังเอาที่ดินเนี่ยไปให้ต่างชาติซื้ออีกแล้วคนไทยจะเอาที่ไหนปัญญาที่ไหนมาซื้อที่ดินฮะที่ไหนคนไทยก็ต้องไปเช่าที่ดินต่างประเทศของต่างชาติอยู่ซึ่งมันเหมาะสมหรือเปล่าผมว่าอันนี้คือสิ่งที่เป็นห่วงนะครับว่าถ้าเกิดคิดอย่างนี้ทำกันอย่างนี้เนี่ยมันจะไปกันใหญ่สุดท้ายเราจะเป็นปัญหาของคนในประเทศที่ไม่มีที่ดินแล้วก็ต้องไปเช่าที่ดินของต่างของต่างชาติให้
อืม ครับ
มามาอยู่มากินแทนอันนี้คือสิ่งที่ที่น่าห่วงนะครับก็อยากให้คิดให้ดีครับผมว่าเรื่องเนี้ยผมว่าคนจำนวนมากไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่ายิ่งโดยเฉพาะคนส่วนใหญ่ที่ไม่มีที่ดินแม้กระทั่งที่ดินทำกินของตัวเองสมัยก่อนเนี่ย
อืม ครับ อืม
ใช่ไหมฮะยิ่งยิ่งชาวนายิ่งอะไรยิ่งไปกันใหญ่เลยถ้าเกิดเขาไปกว้านซื้อ ที่ดินใช่ไหมทำการเกษตรเนี่ยก็จะยิ่งเป็นปัญหาอีกนะฮะก็อยากอยากฝากให้คิดกันให้ดีเพราะทางนี้ทำไปอย่างเงี้ยคือเหมือนกับคุณลำบากแล้วคุณไม่มีทางหาเงินแล้วประเทศแย่แล้วคุณก็จะเอาสมบัติชาติมานั่งขายเหรออันนี้คือสิ่งที่ที่เป็นห่วงนะครับและเข้ากับเข้าทางกับเศรษฐกิจที่จะแย่และต้องขายทรัพย์สินกันต้องไปรวม
อืม
asset warehouse กันเนี่ยเพื่อจะเอาไปขายต่อกันอีกหรือเปล่าอันนี้คือคือคือผมมองลึกไปนะฮะว่ามันมีลักษณะเหมือนเดิมที่จะหากินกันอีกแล้วจะทำจะมีการโกงกันอีกหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ที่เป็นห่วงอยู่นะครับกับผม
อืม ครับทีนี้ครับในมุมมองของคุณพิชัยครับคิดว่าจะมีชาวต่างชาติสนใจเข้ามาซื้อที่ดินในไทยเอ่อเพิ่มขึ้นขนาดไหนครับเพราะคงเพราะคงอ่าคนไทยจำนวนไม่น้อยนะครับก็กำลังเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำอ่านำทรัพย์สินที่มีอยู่อย่างที่ดินเนี่ยครับมาขายแล้วก็ซ้ำก็ยังมีปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำเพื่อการประทังชีวิตเช่นชาวบ้านในต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับผมคิดว่า ชาวต่างชาติจะมาให้ความสนใจกับนโยบายนี้มากน้อยแค่ไหนครับ
คืออย่างนี้นะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยก็
อืม
กฎหมายเดิมก็มี ลูปโฮนะมีช่องโหว่ให้ต่างประเทศเข้ามาซื้ออยู่แล้ว
อืม
คือคนไม่ค่อยรู้นะครับก่อนที่จะมีโควิดเนี่ยเราขาคนจีนเนี่ยเข้ามาซื้อคอนโดประเทศไทยเนี่ย
อืม
ปีหนึ่งเป็น แปดหมื่น เก้าหมื่น ถึงแสนล้านเลยนะฮะต่อปีนะฮะเยอะมากเลยนะฮะก็ก็ใช้ช่องทางในการตั้งโนมินีมั่งตั้งบริษัทซื้อบ้างอะไรบ้างมันมีการซื้ออยู่แล้วพอตอนหลังเนี่ยพอมีโควิดมีปัญหาเศรษฐกิจก็อาจจะซื้อกันน้อยลงหน่อยนะครับและตอนนี้ประกอบกับทางประเทศจีนตอนนี้มีข่าวเรื่องเอ่อเหมือนกับมีปัญหาทางด้านอสังหาริมทรัพย์ที่กำลังจะล้มละลายจะแยกกัน
อืม ครับ
ก็จะเป็นปัญหาอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าในอนาคตมันจะมีคนเข้ามาซื้อไหมก็คงมีนะครับต่างประเทศเนี่ยคงเข้ามาสนใจซื้อเยอะแต่มันปัจจุบันเนี่ยเขาทำมันอยู่แล้วเอาตรงๆนะครับไม่ไม่ได้ว่าจะมีเพิ่มขึ้นหรือยังไงไม่แน่แต่ไปเปิดช่องทางอย่างนี้เนี่ยอีกหน่อยเขามาซื้อแล้วก็เหมือนที่บอกเอามาให้คนไทยเช่าคนไทยก็จะเป็นทาสของต่างชาติอันนี้คือสิ่งที่เป็นกังวลนะครับเหมือนที่บอกนะว่าคนไทยจำนวนมากยังไม่มีที่ดินทำกินของตัวเองเลยใช่ไหมฮะปัจจุบันยังต้องเช่าที่อื่นของคนอื่นคนไทยด้วยกันเองอีกก็ยังดีนะก็รายได้ก็ยังอยู่ในประเทศไทยแต่ครั้นี้ถ้าเกิดกลายเป็นว่าต่างประเทศต่างชาติเข้ามาซื้อเยอะๆและให้คนไทยเช่าเนี่ยอีกหน่อยที่ดินก็จะเป็นของต่างชาติกันเยอะและยิ่งตอนนี้เศรษฐกิจไทยแย่ต้องขายกันถูกๆเนี่ยกลายเป็นว่าต่างชาติเหมาไปเลยนะฮะและยิ่งเหมือนที่บอกนะในโครงการ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
Asset Warehouse ที่ต้องการอาจจะขายต้องการขายโรงโรงโรงแรมใช่ไหมฮะ
ครับ
ตึกคอนโดอะไรให้ต่างประเทศไปอีกอันนี้ยิ่งไปกันใหญ่นะฮะอันนี้ก็จะยิ่งทำให้ให้ให้เป็นปัญหาของกับประเทศไทยได้อันนี้คือสิ่งที่ กังวลนะครับว่าคนไทยเนี่ยจะเสียเปรียบ ของเดิมมันก็มีทั้งทางทำอยู่ได้อยู่แล้วไม่จำเป็นจะต้องออกกฎหมายเพิ่ม
อืม
การออกกฎหมายเพิ่มเนี่ยยิ่งจะทำให้ปัญหาเพิ่มขึ้นนะครับ
โอเคครับเอ่อคาดว่าแนวคิดนี้ของรัฐบาลเนี่ยครับผมคงอยากจะดึงเม็ดเงินจากต่างชาติเพื่อเข้ามาเป็นรายได้ของรัฐนะครับแต่ในมุมมองของคุณพิชัยครับก็ชัดเจนว่าคิดว่ามันเป็นวิธีการอื่นที่ดีกว่านี้หรือไม่ครับในการดึงดูดต่างชาติเข้ามาเนี่ยฮะ
อย่างนี้ครับคือปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งก่อนว่าจริงๆเรามีวิธีการดูดเงินจากต่างประเทศในวิธีอื่น
อืม ครับ
แต่ปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ได้สร้างความมั่นใจของให้กับต่างประเทศเลย
อืม
ต่างประเทศที่จะมาลงทุนเขาก็หนีไปที่อื่นหมดนะนี่คือสิ่งที่ที่เกิดขึ้นจริงนะเป็นปัญหามาตลอดเจ็ดปีเนี่ยการลงทุนเราขาดแคลนหมดขนาดคนไทยเนี่ยยังไปลงทุนต่างประเทศ จำนวนมากเลย สามสี่ ปีก่อนนู้นมีการลงทุนคนไทยไปลงทุนต่างประเทศถึง หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านล้านนะ
อืม
ตอนนี้น่าจะเกิน สองถึงสาม ล้านล้านบาทนะที่ที่ไปลงทุนต่างประเทศในหลายปีนี้นะครับผมว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนคุณเอกประยุทธ์ยังไม่คนไทยยังไม่เชื่อเลยต่างประเทศจะเชื่อได้อย่างไรใช่ไหมฮะแล้วคุณมาทำอย่างนี้เนี่ยมันก็ยิ่งเป็นปัญหาและไม่มีใครเชื่อเพราะฉะนั้นมันมีช่องทางคือรัฐบาลใหม่มาเนี่ยมันสามารถที่จะให้เขามาลงทุนคือเราอยากเห็นนักลงทุนต่างประเทศมาลงทุนทำธุรกิจมากกว่าที่จะมาเหมาซื้อที่ดินเรานะเราอยากเห็นธุรกิจใหม่ๆพวกเทคโนโลยีใหม่ๆใช่ไหมแอปพลิเคชันใหม่ๆประเทศไทยเป็น
ครับ อืม
hub ของเทคโนโลยีที่คนฉลาดฉลาดเข้ามาอยู่เข้ามาทำแล้วก็คนฉลาดคนหนึ่งมันสร้างสร้างหรือว่าสร้างยูนิคอร์นอันนึงเนี่ย
ครับ
ก็ได้เป็นหมื่นๆเป็นแสนแสนล้านนะเราอยากเห็นอย่างนั้นมากกว่าที่จะเอาสมบัติชาติหรือเอาเอาที่ดินของคนไทยเป็นเร่ขายต่างประเทศเนี่ยผมว่าเป็นแนวคิดที่ไม่ถูกต้องแล้วจะทำให้คนไทยลำบากกันมากขึ้นนะครับ